สวัสดีครับ ช่างเอ๋ทำได้ครับ วันนี้จะมาไขความลับให้ เพื่อนๆที่ติดตามระบบโซลาร์เซลล์นะครับว่า ระบบไฮบริดออฟกริดนะครับ เมื่อผลิต ไฟเกินแล้วเขาจะไปไหนนะครับเขาจะไปที่ไหนนะครับ เอฟ ซี ในที่นี้ก็คือ อตอนนี้ครับ เอ็ม พี พี ที นะครับหรือ อินเวอร์เตอร์ไฮบริดออฟกริดตัวนี้นะครับ ผลิตไฟได้นะครับเมื่อเวลาประมาณ บ่ายสองโมงนะครับได้สี่ พันสองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ เอฟ ซี แต่โหลดทั้งบ้านตอนนี้กินอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ เราอยากรู้ว่าโหลดไปไหนนะครับ เราก็เอา วัตต์ที่ผลิตได้นะครับ สี่พันสองร้อย กว่าวัตต์นะครับ ลบด้วยวัตต์ที่ใช้งานนะครับ ก็จะเหลือประมาณ ออยู่ที่ประมาณ สองถึงสามพัน วัตต์นะครับ สองพัน วัตต์ เขาจะไปไหนนะครับ สองถึงสามพัน วัตต์นะครับ เขาจะ ไปชาร์จที่ลงในแบตเตอรี่นะครับ ลงแบตเตอรี่นะครับอ่าตอนนี้นะครับ ถ้าหักล้างกันนะครับหักล้างกันลบกันแล้วนะครับ หารด้วยแรงดันที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ อ่าแรงดันที่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่ที่ห้าสิบหกโวลต์นะครับอ่ากระแสก็จะเหลือประมาณสี่สิบหกแอมป์นะครับ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ดแอมป์นะครับเห็นไหมครับ ความลับ ที่บางคนไม่รู้จักนะครับว่าอ่า เมื่ออินเวอร์เตอร์ผลิตไฟ ได้ สี่พัน กว่าวัตต์นะครับ โหลดใช้แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับ เอฟ ซี เขาจะไปไหน เขาก็จะไปชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับ ในที่นี้คือแบต แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เขาจะ เปลี่ยน กำลังวัตต์นะครับ ให้เป็นกระแสชาร์จนะครับ เอฟ ซี เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ที่ติดตามช่างเอกคงจะรู้แล้วว่า ไฟที่เหลือหรือไอ้กำลังไฟที่เหลือจากส่วนเกินนะครับ ไปไหนนะครับ ซึ่งระบบ off grid ก็จะไปชาร์จลงแบตเตอรี่นี่เองนะครับ ส่วนถ้าเป็นระบบ on grid นะครับ เอฟ ซี on grid ถ้าไฟเหลือจะไปไหนครับ ไฟเหลืออินเวอร์เตอร์ก็จะสั่งไม่ให้ อินเวอร์เตอร์ผลิตไฟนะครับ เขาจะลด กำลังไฟลงให้เหมาะสมกับโหลดที่กินนะครับ สมมุติว่า อย่างนี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์นะครับถ้าเป็นระบบ on grid นี่ก็จะเป็นลดการทำงานของอินเวอร์เตอร์ลงนะครับ ลดแรงดันลดกระแสลงนะครับ ให้ใกล้เคียงกับ โหลดที่จ่ายนะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ทำให้มิเตอร์ไม่หมุนนะครับ ถ้าไม่มี ระบบกันย้อนนะครับ ถ้าผลิตได้ สี่พัน ก็จะ ทำให้มิเตอร์หมุนย้อนคืนนะครับ เอฟ ซี อ่านี่คือระบบ on grid นะครับ ส่วนระบบ hybrid off grid นะครับ ก็คือ ตัดการทำงานของการไฟฟ้าเลยนะครับ ไฟที่เหลือก็จะไปชาร์จแบตนะครับ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นนะครับ ทำไมเราถึงใช้แบตเตอรี่ กำลังวัตต์เยอะๆนะครับ จำนวนกระแสเยอะๆนะครับ เพราะว่าเหตุผลนี้เองครับคือ จะเก็บไฟพลังงานไว้นะครับ ในยามที่แดดไม่มียามกลางค่ำกลางคืนนะครับ ยิ่งกระแส แบตเตอรี่มีกระแสเยอะเท่าไหร่นะครับ ขนาดกระแสอย่างเช่น สี่ร้อย ห้าร้อย แอมป์นะครับ ก็จะสำรองพลังงานได้ ถึงเช้าเลยนะครับ เอฟ ซี ขึ้นอยู่กับโหลดที่เรากินนะครับเพราะฉะนั้นทั้งนั้นทั้งนี้นะครับขึ้นอยู่กับ การตั้งกระแสชาร์จของเราเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่า กระแส ชาร์จ สองร้อย แอมป์ก็ไปอัด สองร้อย แอมป์ไม่ไม่ได้นะครับ จริงๆนะครับ อย่าให้เกิน หนึ่งจุดห้า ซี นะครับ เอฟ ซี อย่างช่างเอ๋นะครับ อัด หกสิบ แอมป์นะครับแบตเตอรี่ ฟอสเฟตนะครับ สี่ร้อย แอมป์นะครับ ระบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นช่างเอ๋ใช้ หนึ่งจุดห้า ซี ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ขนาดนั้นก็ยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่าโหลดของช่างเอ๋นะครับ มีการกิน สองพัน สามพัน สลับกันไปสลับกันมานะครับ ขึ้นอยู่กับว่า มีเพื่อนสมาชิกมาซักผ้าไหม หรือว่ากดหม้อหุงข้าวหรือเปิดแอร์ไหมนะครับ เพราะฉะนั้นตัวแปรสำคัญก็คือโหลดที่เรา กินเข้าไปนะครับ โหลดที่ทั้งบ้านเรานะครับ ถ้าดึงกระแสไปนะครับ กระแส ที่ไปชาร์จลงแบตก็จะน้อยลงนะครับอ่านี่คือหลักการทำงานของระบบไฮบริดออฟกริดที่ชาร์จลง แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เอฟ ซี สำหรับใครที่ ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอ๋ทำได้นะครับ สวัสดีครับ